เทพศิรินไปบ้างเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ลินสุก้าแย่งมาได้ ลินสุก้าจะได้ทุ่มทุ่มโดยเบอร์สามเลิศลักษณ์ดีพร้อม ลองยิงเลยโด่ง เก็บบอลให้ด้วยครับ ผู้รักษาประตู รินเตะขึ้นมา ตอนนี้ ชมการแข่งขันฟุตบอล คู่ชิงชนะเลิศ ประเภทอายุไม่เกินสิบหกปี นะระหว่างเทพศิรินทร์ผู้แคร์กับ รินสุก้า เอ เอฟ ซี ครับ เออลูกนี้เบอร์แปด เบอร์แปดนะพิชิตพงษ์ผู้มาลา นะ กะว่าจะเดาะข้างหลังเข้าไปซะหน่อย นะตอนนี้แข่งขันกันอยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ นะระหว่างเทพศิรินทร์ผู้แคร์ นะกับรินสุก้าเอ นะตอนนี้รินสุก้าเอนำเทพศิรินทร์ผู้แคร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับรินสุก้า ยังบุกอยู่ต่ออย่างต่อเนื่องมาหน้าประตู ผู้รักษาประตูเทพศิรินทร์ ล้มตัวสกัดบอลเอาไว้ นารินสุก้าได้เตะมุมครับเตะมาให้เบอร์สี่ ลูกปนเปลี่ยนอยู่ในแดน ของเทพศิรินทร์ ลากขึ้นมาโอ้ลูกนี้ เออว่างๆเลยลูกนี้ครับ นะ เบอร์ห้าบอกว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ แล้วให้เบอร์ห้าอีก เบอร์สิบว่าไงให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าขี่ให้เบอร์สิบ คืนกลับหลังเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สี่ คืนให้ผู้รักษาประตูให้เบอร์สิบเอ็ด ผู้แข่ได้ลูกบ้างลองยิง ไม่ตรงกรอบครับ
ขามันสั้น
รักษาประตูรินสกาเตะขึ้นมา ลินสุก้าได้ทุ่ม ทุ่มให้เบอร์แปด เบอร์แปดโดดมาให้เบอร์ห้าเบอร์ห้า จะกระโดดมงซะหน่อยนะครับเบอร์ห้าสิบกรศรีประมง นะ ไม่ถึง สุรินทร์ได้เล่นลูก ไม่ผ่านด่านลินสุก้า เบอร์สิบสองลงไปแล้วบุญยฤทธิ์ นะบุญยฤทธิ์กรีพุทธานะครับตอนนี้ทำแล้วสามประตู เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดให้เบอร์สิบสอง กลับตัวยิง ผู้รักษาประตูเทพศิรินทร์ ฝาบอลเอาไว้ได้ ลินสุก้าบุกถึงต่อเนื่องเบอร์สิบ โอ้
โอ้
ยเบอร์สิบสองเนี่ย
ย
ทั้งเบอร์สิบสองทั้งเบอร์ห้า ลาดโอกาสนะครับเฉียดฉิวนิดเดียว เนี่ยเบอร์ห้านี่สิบกร เบอร์สิบสองบุญยฤทธิ์
อย่าโดดนะอย่าโดดนะให้
แท้ได้เล่นลูก
แฟงอย่าโดดแฟง ยืนสนิทเลยค้าง โดนยืนอย่างเดียว ยืนแฟงหน้าหน้า
เบอร์เก้าชัยนรงค์
หน้าสูงหน่อยแฟงมือ
ชัยนรงค์เตะ ติดกำแพงของ
ลิงลิง
ของลินสุก้า ไข่แตกไหมเบอร์เจ็ดโอ้ เออ
บัก
ไม่แตกอ่าไม่แตก มีคนลุ้นว่าแตกไหมแตกไหมเบอร์เจ็ดไม่ทำให้แตกอ่ะ อ้าวเบอร์เจ็ดทำหน่อยเบอร์เจ็ดแตกไหม เยี่ยวแตก ไม่แตกครับโอ้ วันนี้เทพศิรินทร์ ไม่มีดวงไม่มีโชคเลยครับ บุกขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงจะจะสักที นะมีแต่ รินซูก้า นะครับบุกขึ้นไปทีไรยิงทุกที นะ เบอร์สิบก็ยิงอีกแล้วนะสุรเกียรติแซลี่ แต่ไม่ตรงกรอบ เวลาก็เดินใกล้เข้ามาแล้ว นะครึ่งหลังใกล้จะหมดเวลาแล้ว ลินซูก้าก็ยังบุกยังไม่หยุดไม่หย่อน น่าเห็นใจผู้แคร์นะครับน่าเห็นใจเทพศิรินทร์ผู้แคร์ ลินซูก้า เบอร์สิบสองเขี่ยให้เบอร์สาม ลินซูก้าเอาเบอร์สิบขึ้นเอาเบอร์เก้าลง
ไอ้ยาวดิ ไอ้ยาวดิ
ผู้รักษาประตูเทพศิรินทร์ตั้ง แล้วก็จะเตะขึ้นไป เตะขึ้นไปแล้ว บุกเหลือเกินบุกเหลือเกิน บุกเหลือเกินอ้าวได้ทีของผู้แคร์บ้างแล้ว เทพศิรินทร์ผู้แคร์ว่าไง และแล้ว กรรมการใจแอนกระเป๋านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ นะระหว่างเทพศิรินทร์ผู้แคร์ นะกับ รินซูก้า เอ เอฟ ซี นะผลปรากฏว่า แชมป์ ประเภทอายุไม่เกินสิบหกปีขอเสียงปรบมือให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมครับ